ถ้าเราดูเทรนด์ที่ย้อนหลังเนี่ยนะครับผมคิดว่าสองนี่คือไม่น่าจะแปลกใจแล้วนะ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยเราโตไม่ถึงสองนะฮะ เราเคยโตเจ็ดเราเหลือโตห้าเหลือโตสามงั้นในทศวรรษข้างหน้าเนี่ยสองผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่ที่ค่อนข้างพอที่จะคาดเดาได้ว่าเราคงจะเห็น การที่เศรษฐกิจจะโตได้เนี่ยโตมาจากไหนเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเป็นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งเครื่องจักรเนี่ยใส่ input สองอย่างหนึ่งก็คือแรงงานสองก็คือทุนการลงทุน จากตัวเลขใน framework นี้แล้วมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าในทศวรรษแถวแถวปี เก้าสิบ ถึงปี สองพัน ที่เราโตโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแรงงานยังโตต่อปีเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าแรงงานช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประชากรวัยทำงานแล้วก็แรงงานโตอย่างต่อเนื่องการลงทุนก็ใส่เข้ามาต่อเนื่องประสิทธิภาพก็ก็ค่อนข้างดี จากเดิมที่เราเคยมีแรงงานเป็นวัตถุดิบของเครื่องจักรเครื่องนี้แล้วแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะกลายเป็นว่าต่อไปนี้แรงงานจะเป็นตัวฉุดแล้ว ต่อไปนี้เราจะมีคนมาทำงานน้อยลงปล่อยแค่นั้นนะครับการเจริญเติบโตเศรษฐกิจโดยเฉลี่ยก็ลงไปเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วงั้นเพราะนี้ผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะไปชี้ว่าโอ้โหแย่แล้วเศรษฐกิจไทยแย่มากนะครับเราโอ้โหหม่นหมองไม่มีทางออกไม่มีโอกาสแต่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเจอ
ถ้ากลับมาที่ตัวงานวิจัยของ เค เค พี นะคะที่ระบุเอาไว้นะคะว่าศักยภาพ เป็นยุคโตต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มาของตัวเลขนี้มันคืออะไรคะดร.แล้วจริงๆ downside กว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันถูกระบุนะคะว่าโตต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีความเสี่ยงจะเห็นลงไปลึกขนาดไหนนะคะติดศูนย์ถึงขั้นว่าญี่ปุ่นเขาก็เคยเจอตัวเลขลักษณะนี้มาแล้วหรือเปล่าติดลบเขาก็ยังเคยมีมาแล้วนะคะเรามีภาพที่ จะเลวร้ายขนาดนั้นไหม
ครับจริงๆจริงๆถ้าเราดูเทรนด์ที่ย้อนหลังเนี่ยนะครับผมคิดว่าสองนี่คือไม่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 น่าจะไม่น่าจะแปลกใจแล้วนะเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยเราโตไม่ถึงสองนะฮะ เราเรากลับไปโตเกินสองนี่เราเหนื่อยเหลือเกินนะครับอย่างปีนี้เราบอกจะ
ค่ะ
สองจุดหก หลายๆคนยังบอกว่าจะถึงหรือเปล่าเลยเลยนะฮะเอ่อเอ่ออย่างที่บอกคือเคยเราเคยโตเจ็ดเราเหลือโตห้าเหลือโตสามงั้นในทศวรรษข้างหน้าเนี่ยสองผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่ที่ค่อนข้างเอ่อพอที่จะคาดเดาได้ว่าเราคงจะเห็นนะครับ แต่ว่า framework ที่เราใช้เนี่ยนะครับเราเราใช้สิ่งที่เราเรียกว่า growth accounting นะครับซึ่งเป็น framework standard มากนะครับของของการวิเคราะห์นะครับ มันก็คือการวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจเนี่ย การที่เศรษฐกิจจะโตได้เนี่ยนะครับมันโตมาจากไหนนะครับก็คือมองเหมือนกับว่า เศรษฐกิจเนี่ยเป็นเป็นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องจักรเนี่ยนะครับใส่ input นะครับสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือแรงงานนะสองก็คือทุนหรือการลงทุนนะครับแล้วเครื่องจักรเนี่ยนะครับมีตัวหนึ่งที่ชี้วัดสิ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพหรือ productivity นะครับก็คือพูดง่ายๆโยนแรงงานเข้าไปโยนทุนเข้าไปในเครื่องจักรเนี่ยแล้ว จี ดี พี ออกมาดีขนาดไหนแล้วพยายามจะหาว่าเออแล้ว จี ดี พี ที่โตออกมาเนี่ยนะครับ contribution ที่มาจากแรงงาน contribution ที่มาจากทุนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับส่วนที่เหลือก็คือเป็นเป็น productivity growth นะครับถ้าเรามอง จากตัวเลขในใน framework นี้นะครับแล้วมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ในทศวรรษแถวแถวปี เก้าสิบ นะครับถึงปี สองพัน ที่เราโตโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ contribution ที่มาจากแรงงานเนี่ยประมาณประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด คือแรงงานยังโตต่อปีเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าแรงงานช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประชากรวัยทำงานแล้วก็แรงงานเนี่ยนะครับโตอย่างต่อเนื่องนะครับการลงทุนก็ใส่เข้ามาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็ก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าพอมาในช่วง ช่วงหลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าประชากรวัยทำงานเราเริ่มแฟลตแล้วก็คือไม่ก็คือไม่โตแล้ว นะครับแล้วก็ โตช้าลงเรื่อยๆนะครับอย่างในทศวรรษจนกระทั่งถึงช่วงมีโควิดเนี่ยนะครับแรงงานเราโตเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับแล้วก็มองไปทศวรรษข้างหน้านะครับจากจากทศวรรษตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงสิ้นทศวรรษ สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับแรงประชากรวัยทำงานของเราเนี่ยจะหดตัวนะครับปีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับแสดงว่าจากเดิมที่เราเคยมีแรงงานเป็น input นะครับเป็นเป็นวัตถุดิบของเครื่องจักรเครื่องนี้แล้วแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะกลายเป็นว่าต่อไปนี้แรงงานจะเป็นตัวฉุดแล้วเพราะเหมือนกับเราใส่ input เข้าไปน้อยลงนะครับ ทุนนะครับหรือการลงทุนก็เหมือนกันนะครับในช่วง เก้าสิบ เนี่ยนะครับเรามี investment rate เนี่ยคือการ ลงทุนเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแสดงว่าโหเราลงทุนมหาศาลในช่วงนั้นนะครับจนอาจจะบอกว่าลงทุนเกินตัวไปด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะช่วงนี้อัตราการลงทุนต่อ จี ดี พี เราลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่า contribution จากทุนก็น้อยกว่าในช่วงนั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็เราเห็นตัวเลข เอฟ ดี ไอ ตัวเลขอะไรต่างๆก็กำลังชี้ว่าทุนเราเนี่ยการลงทุนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะแผ่วลงด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายนะครับก็คือประสิทธิภาพหรือ productivity growth นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นประสิทธิภาพเนี่ยก็โตอยู่ประมาณ ใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าถ้าเราสมมติเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะเราเรายึดเรายึด contribution ที่มาจากทุนจากประสิทธิภาพเนี่ยเหมือนเดิมนะครับแล้วเราเอาปล่อยให้ประชากรเนี่ยนะครับลดลงตามเชิง จำจำนวนที่เราคาดการณ์กันว่าประชากรวัยทำงานเรากำลังจะลดลงเนี่ย ตัวเลข หนึ่งจุดเก้า หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมาจากแค่ตัวนั้นเลยนะครับคือปล่อยให้เอา assume ว่า contribution จากทุนแล้วก็การ เพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพเนี่ยเหมือนเดิม นะครับปล่อยให้แรงงานเนี่ยไหลลงมาเฉยๆนะครับก็คือจากเดิมที่แรงงานเคยส่งเสริมให้
ค่ะ
จี ดี พี โตเยอะขึ้นเพราะเรามีคนมาทำงานเยอะขึ้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราจะมีคนมาทำงานน้อยลง ปล่อยแค่นั้นนะครับ การเจริญเติบโตเศรษฐกิจโดยเฉลี่ยก็ลงไปเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพราะนี้ผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะไปชี้ว่าโอ้โหแย่แล้วเศรษฐกิจไทยแย่มากนะครับเราโอ้โหหม่นหมองไม่มีทางออกไม่มีโอกาสนะครับแต่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเจอนะครับงั้น สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นสิ่งที่ เราได้เจอแน่ๆถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยนะครับงั้นสิ่งที่อยากต้องหนึ่งที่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 เป็นเป็นเหตุผลของการพูดคุยกันนะครับก็คือ หนึ่งเราต้องมี awareness นะครับว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าโอ้เราเหลือโตสองแล้วเราตกใจ นะอย่าแปลกใจนะครับเราคิดว่าเราต้องมานั่งคิดกันดีกว่าว่าทำยังไงไม่ให้มันไหลไปตรงนั้นนะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือเราต้องมานั่งคิดกันจริงๆจังๆว่าแล้วเราจะแก้อะไรเราต้องมีนโยบายยังไงเพื่อที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วไม่ให้เราไปเจอปัญหาแบบนั้นนะครับงั้นถามว่ามี downside ไหมนะครับก็ต้องกลับไป framework เลยครับว่า เวลาเราพูดถึงแรงงานเนี่ยมันมีสองมิตินะครับก็คือจำนวนแล้วก็คุณภาพ นะก็คือเราใส่แรงงานเข้าไปเนี่ยคุณภาพดีขึ้นไหมใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าแรงงานลดลงนะครับเราไม่มีใครมาเติมแล้วคุณภาพแย่ลงเนี่ยมีปัญหา การลงทุนนะครับถ้าเมื่อกี้เรา assume ว่าทุนเนี่ย เติบโตใกล้เคียงกับในช่วงที่ผ่านมาเกิดการลงทุนหายไปหรือลดลงหนักกว่านั้นมีปัญหาแน่นะครับหรืออันที่สามก็คือประสิทธิภาพนะครับ productivity growth ถ้า productivity growth เนี่ยไม่โตแบบในอดีตนะครับแล้วแย่ลงด้วยเนี่ยนะครับเราก็มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย framework มันผมว่า framework นี้เป็น framework ที่ที่มีประโยชน์นะครับอาจจะหลายคนบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็น mathematical exercise มากไปเอ่อเอ่อนั่นหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเป็น framework ที่เราต้องมาช่วยกันคิดนะครับว่าเออแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงภาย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 ใต้สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะน่าสนใจมากๆนะคะจริงๆทุกมิติเลยนะคะคือ แรงงานอย่างที่เราเห็นนะคะว่ามีประเด็นทั้งเรื่องของสูงวัยด้วยนะคะจำนวนด้วยแล้วก็คุณภาพด้วยนะคะสองมิติเลยเรื่องของทุนนะคะเราก็เห็นการลงไปเรื่อยๆทีนี้คือเอ่อ input สองตัวนี้ถ้ายิ่งถดถอยนะคะตัวของ จี ดี พี growth มันก็ยิ่งจะมี downside ถูกไหมคะและที่กีตาร์ถามดรว่า downside เนี่ยมันมันลึกลงไปได้ถึงไหน มันมีโอกาสที่จะถดถอยไหม คือนอกจากโอเค คือตอนนี้เราอาจจะต้องทำใจละกับการโตแค่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะมี downside ด้วยนะคะ แต่ลึกที่สุด bottom ที่สุดเนี่ย เอ่อ มันเป็นไปได้ขนาดไหนคะ กับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเราไม่ทำอะไรนะ
ครับอันนี้จริงๆจริงๆต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นการมองเชิงโครงสร้างนะครับแล้วมองจากฝั่ง supply นะครับแต่เศรษฐกิจปีต่อปีเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เป็น วงจรเป็นวัฏจักรนะฮะอย่างเช่นเจอโควิดแย่ลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เป็น cyclical นะครับสิ่งที่เรามองก็คือว่าศักยภาพอันนี้อาจจะมองได้ว่าเป็นเป็นการเจริญเติบโตของศักยภาพของเศรษฐกิจไทยที่บอกว่าลงไปสองนะครับแต่แต่ละปีเนี่ยจะถึงศักยภาพหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็คือขึ้นอยู่กับวัฏจักรเศรษฐกิจงั้นยิ่งยิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
supply side หรือตัวศักยภาพลงไปต่ำเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะเจอช็อคนิดเดียวแล้วลงไปติดลบเลยเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่นี้เรากำลังพูดถึง จี ดี พี growth ระยะยาวนะครับเฉลี่ยไปอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเรายังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยยังยังโตอยู่นะครับแต่แต่ละปีปีต่อปีเนี่ยจะติดลบหรือไม่ก็คือขึ้นอยู่กับช็อคแล้วฮะว่าแต่ละปีนั้นเนี่ยจะเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาทางเศรษฐกิจอะไรหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่อยากบอกว่าไม่มีทางที่จะเป็นติดลบแต่ว่าถ้ามองในแง่ศักยภาพเนี่ยเราเชื่อว่ายังไงเศรษฐกิจก็คงยังโตอยู่แต่จะโตช้าลงเรื่อยๆจาก
อืม
จากจาก exercise นี้คือคือดูแค่แรงงานอย่างเดียว นะก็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 กำลังจะลดลงแล้ว
อืม ค่ะ จุดที่น่าสนใจนะคะ เมื่อที่สักครู่ดร.บอกนะคะ มัน มันยังไม่ได้รวมกับสิ่งที่จะเป็นช็อคเข้ามา หรือว่าความผันผวน หรือว่าปัจจัยภายนอกเหนือจาก อินพุต สองตัวนี้เลยนะคะ คือแสดงว่า ความ ความยืดหยุ่นเนี่ย มัน มันก็จะต่ำมากแล้วนะคะ แล้วก็คือสิ่งที่เป็น ภูมิคุ้มกัน มัน มันก็อาจจะน้อย เพราะว่าคือสิ่งที่เรามีอยู่เป็นตัวเครื่องยนต์ หรือว่าตัวเครื่องจักรเนี่ย มัน มันก็ดูค่อนข้างจะตึง แล้วก็ แล้วก็อ่อนแอนะ ถ้าไม่ทำอะไร
ใช่ครับแล้วก็อีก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 ประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงสองเนี่ยเราพูดถึงในอีกสิบปีข้างหน้านะครับหรือหรือในทศวรรษสองพัน ยี่สิบนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับอัตราการลดลงของประชากรวัยทำงานจะ ลดลง เร็วขึ้นอีกนะฮะเพราะจากโครงสร้างประชากรนั้นจาก หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเราอาจจะลงไปต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ใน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 ช่วงระยะเวลาข้างหน้าก็ได้นะครับงั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่บอกว่า ปัญหามันจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าถ้าเราไม่ทำอะไร
ค่ะ ทีนี้คือในแง่ของทางแก้นะคะ สำคัญแน่นอน เพราะว่าเราต้องการสร้าง เอ่อ awareness นะคะ รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่คือเรา เรายังพอมีเวลามาหาทางออกร่วมกันได้นะคะ ข้อเสนอหรือว่าสิ่งที่เราพอที่จะทำได้นะคะ ในการที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ทศวรรษที่ ที่สาบสูญโตต่ำ หรือว่าคือจะย่ำแย่ไปหนักกว่านี้นะคะ เป็นเรือที่กำลังจม เป็น เอ่อ กบที่ถูกต้มจนเดือดจนเปื่อยเนี่ยนะคะ มันคืออะไรคะ ดร.
โหอาจจะไม่ได้ฟังดู dark ขนาดนั้นนะแต่ว่า <laughs> ผมคิดว่ามันมันก็ต้องมาช่วยกันมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราเราเอา framework เมื่อกี้นะครับมา มาใช้ใช่ไหมฮะว่าโอ้เราเรามี input คือคือแรงงาน input คือทุนแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาก็คือการ address สามเรื่องนั้นนะครับนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือแรงงานถูกไหมฮะว่าเออเรามีปัญหาทั้งจำนวนและคุณภาพถูกไหมฮะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าเออเราจะเพิ่มจำนวนประชากรได้ไหมนะครับซึ่งการเพิ่มอัตราการเกิดของของคนไทยเนี่ยผมคิดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ จำนวนการเกิดลดลงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของต้นทุนทางเศรษฐกิจนะครับว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นสิ่งที่พอจะทำได้เนี่ยผมคิดว่ารัฐเนี่ยนะครับมีบทบาทเยอะเลยนะครับในการจัดหาสวัสดิการนะครับที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยหรือต้นทุนทางเศรษฐกิจของคนในการมีลูกเนี่ยลดลงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสวัสดิการไม่ไม่ใช่การแจกเงินด้วยนะครับ เช่นการทำยังไงให้คนกลับเข้าสู่วัยเข้าเข้าสู่ระบบแรงงานได้เร็วหลังจากการมีลูกใช่ไหมงั้นถ้าผู้หญิงต้องเอ่อไม่สามารถลาได้หรือมีลูกแล้วไม่มี day care หรือไม่สามารถ กลับเข้ามาทำงานได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะมีลูกเนี่ยยิ่งไม่มีเลยนะครับหรือการให้การศึกษา ในวัยปฐมวัยที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับหรือการปฏิรูปการศึกษาให้คนรู้สึกว่ามีลูกแล้วนะครับส่งลูกมาเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยก็ได้คุณภาพที่ดีนะครับวันนี้ผมว่าปัญหาของชนชั้นกลางอันหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามีลูกแล้วเนี่ยส่งโรงเรียนรัฐรู้สึกคุณภาพแย่ลงเรื่อยๆนะถ้าดูคะแนนพิซซ่าสกอร์ก็จะเห็นนะครับเราถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลายคนก็ต้องดิ้นรนฟันฝ่านะครับต้องมาส่งลูกมาโรงเรียนเอกชนโรงเรียนอินเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยอ๋อนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับที่ทำให้คนรู้สึกไม่อยากมีลูกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของจำนวนเนี่ยผมคิดว่าต้องมาแก้ด้วยตรงนี้ครับว่ารัฐจัดหาสวัสดิการที่เหมาะสมเพียงพอแล้วก็ทำให้ต้นทุนของการมีลูกเนี่ย ไม่ไม่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ ถ้าการการเกิดเนี่ยนะครับแก้ไม่ทันนะครับเราก็ต้องมานั่งคิดถึงแล้วว่าเอออย่างนี้เราควรจะดึงประชากรจากที่อื่นมาหรือไม่ใช่ไหมฮะตอนนี้จริงๆก็เราเราเราก็เริ่มทำแล้วนะครับอย่างอย่างแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าจำนวน แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในเมืองไทยอาจจะสูงกว่าที่ตัวเลข estimate ไว้ก็ได้นะครับผมว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดเร็วมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามีปัญหาเนี่ยก็คือเราเนี่ยปล่อยให้แรงงานต่างด้าวที่อาจจะใช้คำว่าแรงงานอาจจะมีทักษะน้อยนะครับเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับในขณะที่เรากีดกันการเข้ามาของแรงงานที่มีทักษะ นะครับเราเห็นเลยว่าในหลายอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์การ วิศวะหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรามีการกีดกันทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะซึ่งทำให้การจ้างงานการจ้างคนต่างด้าวเนี่ยไม่ง่ายนะครับถ้าเราไปดูหลายๆประเทศอย่างในสิงคโปร์ในสหรัฐเนี่ยจริงๆเขามีช่องทางในการดึงดูดแรงงานจากต่างด้าวนะครับซึ่ง ควรจะเป็นแรงงานที่มีทักษะนะครับที่ที่ทำไงให้เขามองเมืองไทยแล้วอยากจะมาอยู่เมืองไทยนะครับเราเขาไม่ใช่ว่าโหมาทำงานในเมืองไทยแล้วต้องต่อวีซ่าตลอดเวลา <laughs> แล้วกว่าจะไปได้มีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆเราสามารถตรวจสอบได้นะครับอย่างเช่นใบอนุญาตการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันควรจะ ทำได้ดีกว่านี้หรือไม่นะครับงั้นดึงดูดแรงงานที่มีทักษะสูงเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็กลับกลับไปอีกอันนึงก็คือแล้วแรงงานที่เรามีในปัจจุบันเราก็ต้องปฏิรูปเรื่องของการศึกษาเรื่องของทักษะของแรงงานด้วยนะครับให้ให้เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมีแรงงานไป ผลิตในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานราคาถูกได้ต่อไปแล้วผมคิดว่าเราต้องไปทำในสิ่งที่มี value added สูงขึ้นเพราะฉะนั้นการเตรียมแรงงานที่มีทักษะด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึง ด้าน บริการที่มี value added สูงเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่าอย่างอย่างเมืองไทยวันนี้เราอาจจะพูดถึงเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆก็จริงๆก็ก็ทำก็อาจจะมีส่วนช่วยระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องเป็นเน้นย้ำในเรื่องของภาคบริการที่ที่มี value added สูงกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของภาคเกษตรนะครับจริงๆภาคเกษตรบอกเป็นเป็นเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องของประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับอย่างวันนี้เราบอกเราเคยผลิตข้าวเนี่ยวันนี้ข้าวเราก็ผลิตปริมาณนะครับต่อไร่เนี่ยแพ้ประเทศอื่นไปแล้วนะครับแล้วเราขายเป็น commodity เนี่ยนะครับมันก็มีปัญหานะครับปัญหาคือเราจะเพิ่ม value added ของของที่เราขายเนี่ยได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เรามองในฝั่งของของแรงงานถูกไหมฮะขยับมาชิ้นที่สองนี่คือเรื่องของการลงทุนก็คือทุนเนี่ยนะฮะ วันนี้นะครับเราเห็นเลยว่า เอฟ ดี ไอ มาเมืองไทยน้อยลงนะครับแต่ปัญหาที่สำคัญคือเราทำไงจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะต้องยอมรับว่าเราเนี่ยนะครับไม่มีศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองแน่ๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือดึงดูดเทคโนโลยีดึงดูดการลงทุนในเทคโนโลยีสูงเข้ามาในเมืองไทยนะครับซึ่งวันนี้ถ้าเราถ้าเราดูรอบๆเราเนี่ยนะครับโหเรื่องของการลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแต่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยมีบทบาทเข้าไปเล่นด้วยเนี่ยน้อยน้อยเหลือเกินนะครับทำไงเราถึงจะดึงดูด อุตสาหกรรมแชมเปี้ยนที่ที่สำคัญที่สามารถสร้าง supply chain และสร้าง value added ในประเทศได้นะครับอย่างเช่นผมคิดว่าถ้าเราไปถามนักลงทุนเนี่ยครับว่าอะไรเป็นอุปสรรคที่ไม่อยากมาเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะที่เหมาะสมนะครับเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันนะครับเรื่องของ อะไรพวกนี้นะครับหรือเป็นเรื่องของ soft infrastructure มากกว่ารถไฟความเร็วสูงสนามบินอะไรพวกนี้นะครับงั้นจริงๆก็ต้องมานั่งคิดกันนะครับว่าเออแล้วเราจะทำยังไงให้มีแรงงานที่มีทักษะเพียงพอเหมาะสมนะครับที่จะ accommodate การลงทุนเหล่านั้นนะครับหรือกฎลดกฎระเบียบต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนเนี่ยรวมไปถึงการลงทุนในประเทศด้วยนะครับไม่ใช่การลงทุนจากต่างประเทศอย่างเดียวนะเช่นวันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้คนลงทุนในเมืองไทยเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้อง make sure ว่านะครับกฎระเบียบเรื่องของการแข่งขันทางการค้าเนี่ยครับได้รับการดูแลไม่มีการผูกขาดกินรวบนะครับไม่งั้นเนี่ยคนก็ไม่อยากจะลงทุนในในในประเทศของเราเองนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่เราพูดถึงนะครับก็คือประสิทธิภาพอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำเหมือนกันว่าทำยังไงว่าเราจะเพิ่ม value added นะครับในสิ่งในสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะครับให้สร้างมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นนะครับคนและแรงงานที่มีเท่าเดิมเนี่ยผลิตสินค้าได้ได้มากขึ้นหรือขายของได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับเพราะอย่างที่เรียนพอเราถึงไซเคิลในปัจจุบันเนี่ยเราแข่งกับ เวียดนามแข่งกับอินโดนีเซียในเรื่องของแรงงานราคาถูกไม่ง่ายแล้วเราต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ ประเด็นหนึ่งที่เรา ชี้ให้เห็นนะครับเราดูในหลายประเทศเนี่ยเราไปฟังดูจีนนะฮะจีนเพิ่งประกาศไอ้ third plenum นะครับออกมาเนี่ยก็คือเขาเน้นเรื่องของการปฏิรูปเชิงโครงสร้างในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคิดดูจีนเขาก็ยังต้องมองไปนะว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยอะไรจะเป็นโกในเรื่องของการปฏิรูปเชิงโครงสร้างของเรานะครับก็ผมว่าไทยเนี่ยก็คงต้องมองภาพคล้ายๆกันนะครับว่าแล้วเราจะมี area ในการปฏิรูปเศรษฐกิจของเราอย่างไรนะครับ ไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับรูอีกรูนึงที่อาจจะเจอปัญหาได้ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับก็คือปัญหาทางการคลัง นะครับเพราะทุกวันนี้เราเรามีการขาดดุลทางการคลังค่อนข้างเยอะนะครับหนี้สาธารณะเราไปแตะเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับแล้วก็ปัญหาเชิงโครงสร้างจากปัญหาประชากรเนี่ยนะครับจะทำให้รายได้ทางการคลังเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะมีคนจ่ายภาษีน้อยลงเนี่ยที่มีคน collect benefit เนี่ยมากขึ้นนะครับระบบสวัสดิการต่างๆมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิรูปทางการคลังก็จะเป็นความจำเป็นเหมือนกันเพื่อว่าเราจะได้มีทรัพยากรในการทำไอ้สามเรื่องเมื่อกี้นะเรื่องของแรงงานเรื่องของการ
ค่ะ
จัดหาสวัสดิการเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับงั้นผมว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็คือเนี่ยเป็นโจทย์ที่ที่เราต้องมาช่วยกันคิดนะครับว่าเออแล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงพวกนี้เราจะทำกันยังไงดีนะครับ